ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si ของเราด้วยนะคะ ตอนที่ย่อมไม่อาจฝ่ามันเข้ามาได้ อย่างไรก็ตามในกรณีที่กับดักเหล่านั้นไม่อาจหยุดยั้งกองทัพหนูมันก็จำเป็นต้องมีผู้ใช้พลังพิเศษเป็นจำนวนมากไว้คอยรับมือ แต่หากกระทั่งการป้องกันแนวนี้ก็ยังแตกผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรจะแพ้หรือชนะคงสุดแล้วแต่เหล่าบรรดามือปืนที่อยู่บนหอคอยว่าจะสามารถเก็บกวาดพวกมันได้มากแค่ไหน ในอุปกรณ์สื่อสารเครือข่ายพันธมิตรระดับภูมิภาคได้ทำการเชื่อมต่อกันเพื่อให้ผู้คนสามารถทราบถึงตำแหน่งทิศทางแบบเฉพาะเจาะจงของกองทัพหนูไม่เพียงเท่านั้นมันยังช่วยร้องขอกำลังเสริมเรียกทหารกล้ากว่าห้าร้อยคนมาสมทบที่นี่หากแต่จำเป็นต้องใช้เวลาเดินทางกว่าครึ่งชั่วโมง ซึ่งจนกว่าจะถึงเวลานั้นคนที่นี่จะต้องปกป้องฐานแห่งนี้ให้จงได้ ไม่นานนักไกลออกไปตรงเส้นขอบฟ้าในสายตาของผู้คนท่ามกลางสายหมอกและฝนร่างเงาขยุกขยิกสีดำเริ่มปรากฏขึ้น เป็นหนูยักษ์ย้ายกองทัพของพวกมันกำลังบุกมาจริงๆ ตูม เสียงระเบิดขนาดใหญ่ดังขึ้นบ่งบอกชัดว่ากับดักถูกเปิดใช้งานและพวกมันสามารถระเบิดได้ตลอดเวลาเพื่อขับไล่เหล่าหนูยักษ์ย้ายกินพืชไป เสียงกึกก้องนี้ ย่อมไม่อาจฝ่ามันเข้ามาได้ อย่างไรก็ตามในกรณีที่กับดักเหล่านั้นไม่อาจหยุดยั้งกองทัพหนูมันก็จำเป็นต้องมีผู้ใช้พลังพิเศษเป็นจำนวนมากไว้คอยรับมือ แต่หากกระทั่งการป้องกันแนวนี้ก็ยังแตกผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรจะแพ้หรือชนะคงสุดแล้วแต่เหล่าบรรดามือปืนที่อยู่บนหอคอยว่าจะสามารถเก็บกวาดพวกมันได้มากแค่ไหน ในอุปกรณ์สื่อสารเครือข่ายพันธมิตรระดับภูมิภาคได้ทำการเชื่อมต่อกันเพื่อให้ผู้คนสามารถทราบถึงตำแหน่งทิศทางแบบเฉพาะเจาะจงของกองทัพหนูไม่เพียงเท่านั้นมันยังช่วยร้องขอกำลังเสริมเรียกทหารกล้ากว่าห้าร้อยคนมาสมทบที่นี่หากแต่จำเป็นต้องใช้เวลาเดินทางกว่าครึ่งชั่วโมง ซึ่งจนกว่าจะถึงเวลานั้นคนที่นี่จะต้องปกป้องฐานแห่งนี้ให้จงได้ ไม่นานนักไกลออกไปตรงเส้นขอบฟ้าในสายตาของผู้คนท่ามกลางสายหมอกและฝนร่างเงาขยุกขยิกสีดำเริ่มปรากฏขึ้น เป็นหนูยักษ์ย้ายกองทัพของพวกมันกำลังบุกมาจริงๆ ตูม เสียงระเบิดขนาดใหญ่ดังขึ้นบ่งบอกชัดว่ากับดักถูกเปิดใช้งานและพวกมันสามารถระเบิดได้ตลอดเวลาเพื่อขับไล่เหล่าหนูยักษ์ย้ายกินพืชไป เสียงกึกก้องนี้ ดังสัญญาณกระตุ้นให้เลือดในกายของผู้คนเดือดพล่าน เปิดใช้งานสนามพลังไฟฟ้า รังสีแสงสีม่วงฟุ้งไปในอากาศหลอมรวมเข้ากับสายฝนขยายพื้นที่กว้างขวางออกไปหนูยักษ์ย้ายกินพืชที่อยู่หน้าสุดเริ่มกระตุกถูกไฟช็อตทีละตัวทีละตัว ด้วยฉากนี้การกรีธาทัพของกองทัพหนูจึงชะงักลงอย่างกระทันหัน ทว่าไม่รีรอให้คนในฐานได้ชะล่าใจคลื่นกองทัพหนูอีกระลอกก็ตามมาสมทบทันทีพวกมันช่วยกันทานรับแรงกดดันจากกระแสไฟฟ้าร่างยิ่งกระตุกก็ยิ่งถูกกระตุ้นพวกมันกลายเป็นกรดเกรี้ยวบ้าคลั่งกว่าเดิม นับว่าโชคยังดีที่พวกหนูยักษ์ไม่คิดขุดหลุมบุกเข้ามาหากแต่ตัดสินใจถมทำลายล้างทุกอย่างเบื้องหน้าใช้เขี้ยวแหลมที่มีพลังมหาศาลกัดงับอาละวาดและด้วยขนาดตัวของพวกมันเกรงว่ารั้วไม้ในพื้นที่เพาะปลูกอาจจะไม่สามารถต้านทานได้นานมากพอ เตรียมตัวให้พร้อม ฉินเฟิงกุมปืนพลังงานไว้ในมือของเขา ไปได้ ภายใต้คำสั่งของหลี่เหวินคนในค่ายเริ่มทะยานออกไปกระโจนข้ามผ่านรั้วไม้โดยตรง ผู้ใช้พลังพิเศษบางคนมีความสามารถอันแก่กล้าจึงเป็นธรรมดาที่จะสามารถข้ามมันไปได้อย่างง่ายดาย ฉินเฟิงเองก็เช่นกันเขาย่ำลงบนผนังรั้วไม้ไม่กี่ก้าว ก็สามารถกระโดดผ่านรั้วสูงสี่เมตรและพลิกตัวกลับไปอีกด้านได้ จี๊ดจี๊ดเสียงหนูยักษ์ย้ายที่ได้รับบาดเจ็บดังขึ้น ตูม เพียงก้าวแรกที่ออกมาฉินเฟิงก็ย่ำกระทืบลงบนหัวของมันระเบิดสมองศัตรูโดยตรง กริกฉินเฟิงปรับปืนพลังงานและเริ่มปลดปล่อยรูปแบบเป็นโหมดยิงกระจาย ปืนพลังงานนี้แตกต่างจากปืนจักรกลทั่วๆไปมันเปี่ยมไปด้วยอำนาจทำลายล้างและวิธีการโจมตีที่หลากหลายยิ่งกว่า ดังนั้นแน่นอนมันเลยมีราคาที่แพงกว่าเช่นกัน แกรก ปืนพลังงานถูกเหนี่ยวไกบังเกิดเสียงเล็กๆดังขึ้นพร้อมกันกับแสงสีฟ้าที่พุ่งออกไปในรูปแบบคล้ายสะเก็ดไฟ สาดเข้าใส่กลุ่มหนูยักษ์ย้ายที่อยู่บ้างหน้ามีสี่ม้วนหงายโดยตรงในขณะที่อีกห้าตัวกระเด็นถอยหลังกลับไปได้รับบาดเจ็บสาหัส จิ๊ดดดดด กองทัพหนูยักษ์ย้ายเมื่อเห็นเพื่อนๆถูกโจมตีจนหลั่งเลือดพวกมันก็เริ่มโกรธแค้นดุร้ายยิ่งกว่าเดิมสับเท้าตรงเข้าหาฉินเฟิง กลืนดารา สนามพลังดูดกลืนปรากฏขึ้นวินาทีนั้นหนูยักษ์ย้ายขนาดใหญ่มิอาจควบคุมอารมณ์เดือดพล่านของตนเองได้ทุกตนไม่มีตัวใดตระหนักถึงความเปลี่ยนแปลงยังคงสับเท้าตรงเข้าหาฉินเฟิง ปัง ฉินเฟิงวาดฝ่ามือออกไปอีกครั้ง บังเกิดคลื่นกระแทกซัดเปรี้ยงอีกคราท่ามกลางแรงดูดกลืนพวกมันก็ถูกปะทะโดยแรงผลักขนาดใหญ่ส่งบรรดาหนูยักษ์ย้ายปลิวกระเด็นขึ้นไปบนฟากฟ้า เพียงครู่ในระยะห้าเมตรที่รอบกายฉินเฟิงก็พลันกลายเป็นว่างเปล่าไม่มีสิ่งใดหลงเหลืออยู่เลย เป็นผลมาจากการดูดเอากำลังภายในมาจากสองผู้ใช้วรยุทธ์โบราณก่อนหน้านี้เลนทำให้ทักษะกลืนดาราแข็งแกร่งขึ้น ฉินเฟิงรับรู้ถึงพลังอันดุร้ายของเขาก็ตื่นเต้นเป็นอย่างมาก นี่แหละอำนาจของทักษะระดับ เอส มันคือพลังอันทรงประสิทธิภาพอันแสนน่าหวาดกลัว สำหรับหนูยักษ์ย้ายที่ปลิวออกไปแม้ภายนอกจะดูไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆมากมายหากแต่ภายในทวารทั้งเจ็ดของมันกลับเอ่อล้นหลั่งไปด้วยเลือดถูกบดขยี้โดยแรงผลักและดูดในเวลาเดียวกัน หนูยักษ์ย้ายอีกตัววิ่งเข้าหาฉินเฟิงแต่คราวนี้ฉินเฟิงมิได้ใช้กลืนดาราเหมือนก่อนนั่นเพราะมันกินพละกำลังมากเกินไปฉินเฟิงวาดปืนพลังงานใช้มันโจมตีตอบโต้แทน ในขณะเดียวกันรอบกายเขาเริ่มกันบังเกิดเสียงจักรกลดังขึ้นประสานไปกับเสียงฝนที่ยิ่งนานก็ยิ่งตกหนักค่อยๆย้อมผืนดินจนเจิ่งนองไปด้วยแอ่งเลือด จำนวนมนุษย์ที่ได้รับบาดเจ็บและล้มตายค่อยๆปรากฏให้เห็นทีละน้อยทีละน้อย แต่ทางฝั่งกองทัพหนูยักษ์ย้ายมันกลับไม่มีสัญญาณว่าจะหยุดบุกเลย กองทัพหนูพวกนี้จะต้องมีมากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวแน่ๆเริ่มดำเนินแผนโจมตีทางอากาศเถอะ ไม่ได้ด้วยสภาพอากาศแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำในแนวหน้ายิ่งนานก็ยิ่งทวีความโกลาหลขึ้นเรื่อยๆระวังนั่นมันนายพลสัตว์ร้าย เสียงกรีดร้องดังมาจากข้างๆฉินเฟิงหันขวับไปมองและพบว่าที่นั่นมีหนูยักษ์ย้ายทรงพลังที่มีขนาดตัวใหญ่กว่าหนึ่งเมตรกำลังโถมโจมตีอยู่ ผู้ใช้พลังพิเศษถูกหนูยักษ์กระแทกเข้าใส่โดนฟาดร่วงลงกับพื้นในช่วงเวลาต่อมาก็ได้ยินเพียงเสียงกรอบฟันอันแหลมคมของหนูยักษ์ย้ายกัดเข้าที่บั้นเอวของผู้ใช้พลังพิเศษบดขยี้กระดูกสันหลังเขาอย่างไร้ปราณี ฉินเฟิงมองไปยังนายพลสัตว์ร้ายด้วยความสนใจความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายแท้จริงแล้วเทียบเท่าได้กับหมาป่ามาสติฟที่ฉินเฟิงได้พบเจอมาในช่วงก่อนหน้านี้เลย ในเวลานั้นโชคดีที่ลู่เหมิงมีแท่นจู่โจมมิฉะนั้นแล้วต่อให้เป็นเขาเองก็ยังไม่กล้าที่จะตอแยกับหมาป่ามาสติฟ อย่างไรก็ตามตอนนี้มันแตกต่างออกไป ไอ้สารเลวเอ้ยฉันจะเป็นคนรับมือแกเอง ฉินเฟิงย่ำลงกับพื้นดินทั้งคนทั้งร่างของเขาราวกับกระสุนปืนใหญ่ ทะยานฝ่าระยะห่างสิบเมตรในพริบตาบุกทะลวงเข้ามาถึงเบื้องหน้าของหนูยักษ์ย้ายนายพลโดยตรง ปงงง ฉินเฟิงหวดกำปั้นดังสนั่นระเบิดพละกำลังทางกายภาพออกมา ด้วยหมัดนี้ที่แฝงไว้ด้วยกำลังภายในประตูออกมาอย่างกระทันหันส่งผลให้หนูยักษ์ย้ายระดับนายพลถูกผลักกระเด็นออกไปอย่างโหดร้าย และตัวเขาก็ไม่คิดหยุดมือเพียงเท่านั้นหากแต่ยังคงระดมกำปั้นโจมตีออกไปอย่างต่อเนื่อง ปงงงปงปงงง ฉินเฟิงกระแทกสามหมัดเข้าใส่ศัตรูอย่างต่อเนื่องแต่ละหมัดล้วนซัดเข้าใส่หัวของหนูยักษ์ย้ายทุกๆการกระแทกส่งมันถอยหลังกลับไป หลังจากซัดใส่ไปสามครั้งหัวของหนูยักษ์ย้ายก็บุบบี้กะโหลกปรีร้าวัตถุเหลวๆสีแดงขาวผุดออกมาแต่ก็ค่อยๆถูกชะล้างผสมลงไปกับแอ่งเลือดเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว ผู้คนรอบกายมองฉินเฟิงด้วยความหวาดกลัวระคนชื่นชม แข็งแกร่งเจ้าหนูนี่มันแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ได้อย่างไรกัน ฉินเฟิงไม่สนใจสายตาของผู้อื่นเขากวาดมองสถานการณ์โดยรอบของสนามรบ ห่างออกไปห้าสิบเมตรหนูยักษ์ย้ายขนาดครึ่งเมตรกำลังอาละวาดคลั่งกระโดดไปมาอย่างปราดเปรียวยากที่จะคาดเดาทิศทางได้ นี่มิใช่สัตว์ร้ายระดับนายพลหากแต่เป็นสัตว์ร้ายระดับทหาร แต่ด้วยขนาดตัวและความว่องไวของมันเลยทำให้รับมือได้ค่อนข้างยากทว่าสำหรับฉินเฟิง กริก ปืนพลังงานถูกปรับโหมดโดยฉินเฟิงเปลี่ยนจากยิงกระจายเป็นเส้นตรงในวินาทีต่อมามันก็ระเบิดแสงสีฟ้าออกไป แสงสีฟ้านี้มิได้ยิงเข้าใส่ตำแหน่งของทหารสัตว์ร้ายทว่าในช่วงเวลาเดียวกันหนูยักษ์ย้ายก็พลันโดดไปทางซ้ายพอดิบพอดีอย่างน่าฉงนส่งผลให้รังสีแสงสีฟ้าพุ่งที่แต่เดิมไม่น่าจะโดนพุ่งเข้าทะลุร่างของมันหยุดคอความโอหังของมันในพริบตา สีหน้าของฉินเฟิงมิได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดยิ่งเห็นถึงฉากนี้ผู้คนทั้งหมดก็ยิ่งตระหนักได้ว่านี่มิใช่ความบังเอิญหากแต่เป็นสัญชาตญาณของฉินเฟิงเอง เป็นพลังในการคาดเดาล่วงหน้าได้ นี่นับว่าเป็นพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ของผู้ใช้พลังพิเศษ ฝนเริ่มตกหนักขึ้นสถานการณ์เองก็ยิ่งรุนแรงมากขึ้น ทว่าฉินเฟิงยังคงอยู่ดีในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรรอบตัวเขาทหารสัตว์ร้ายได้ถูกกำจัดไปจนสิ้นกระทั่งนายพลสัตว์ร้ายเองก็โดนสังหารไปถึงสามตัว อย่างไรก็ตามแม้ทางฝั่งฉินเฟิงจะเป็นไปด้วยดีแต่ในตำแหน่งอื่นๆแนวป้องกันได้พังทลายลงเป็นที่เรียบร้อยทหารด้านบนหอคอยเริ่มเหนี่ยวไกไล่เก็บกวาด นี่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากองทัพหนูได้บุกไปถึงรั้วไม้แล้ว ช่อง Ma Fang Si ตอนที่ยี่สิบสี่ กองทัพหนู สาม กำลังสนับสนุน กองหนุนมาถึงแล้ว เร็วเข้าพวกกองทัพหนูกำลังจะบุกเข้าไปในพื้นที่เพาะปลูกต้องกวาดล้างพวกมันก่อนจะถูกฝ่าเข้ามาให้จงได้ไม่อย่างนั้น พวกมันจะทำลายอาหารของพวกเราทั้งหมด รีบลงจากรถแล้วออกไปสู้ซะ หลายสิบรถทหารขนาดใหญ่ขับเข้ามาอย่างเร่งร้อนและหลังจากที่หยุดรถเหล่าผู้ใช้พลังพิเศษมากมายก็ทยอยกันลงมากระจายตัวไปตามรั้วฝั่งในของพื้นที่เพาะปลูก นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่กองทัพหนูอยากบุกเข้ามาพวกมันก็จะทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้าอย่างรวดเร็วมีกระทั่งหนูยักษ์ย้ายบางตัวที่ฉลาดพวกมันขุดดินมุดลงไปซ่อนอยู่ในทุ่งนาทำให้ยากต่อการไล่ล่าสังหารด้วยเหตุนี้เองพวกเขาจึงต้องเร่งกวาดล้างมันโดยเร็วมิฉะนั้นผลที่จะตามมาคงไม่อาจจินตนาการได้ เมื่อพื้นที่เพาะปลูกถูกทำลายสถานที่ชุมชนตลอดทั้งตอนเหนือคงมิแคล้วต้องเผชิญกับความอดอยากถึงเวลานั้นไม่รู้ว่าจะมีคนล้มตายมากมายขนาดไหน ผู้คนทยอยกันลงจากรถและในกลุ่มคนเหล่านั้นมีบางส่วนเห็นได้ชัดว่ายังเป็นนักเรียนอยู่ คนเหล่านี้คือนักเรียนจากสถาบันระดับสูงทางตอนเหนือ คลิกคลิกลู่เหมิงจัดเตรียมจักรกลบเฝ้ารอให้พวกหนูยักย้ายมาถึง จะได้สาดกระสุนให้พวกมันรับประทาน เหมิงเหมิงระวังตัวด้วยหลี่เหยาเหยามองลู่เหมิงด้วยความเป็นห่วงคราวนี้หลี่เหยาเหยาถูกเรียกตัวมาประจำตำแหน่งทีมแพทย์ไม่อาจเข้าร่วมในแนวหน้าได้ ไม่เป็นไรหรอกน่าวางใจเถอะที่นี่มีคนตั้งมากมายและฉันจะไม่ยอมเอาตัวเองไปเสี่ยงอันตรายเด็ดขาด ลี่เหยามากับฉันพวกเราจะต้องไปรายตัวกันที่สำนักงานใหญ่ก่อนเสียงของครูฝึกสอนดังขึ้น ไปเถอะเหยาเหยา อื้อเธอก็ระวังตัวด้วยล่ะ ลี่เหยาเหยาวิ่งตามครูฝึกสอนไปในเวลานี้ทุกเหตุการณ์ของภาพต่างๆในแนวหน้ากำลังปรากฏชัดขึ้นบนหน้าจอขนาดใหญ่ จังหวะนั้นเองร่างผอมกระหร่องร่างหนึ่งก็ได้ดึงดูดความสนใจของลี่เหยาเหยา ชายคนนั้นคือฉินเฟิง อย่างน้อยเขาก็ครอบครองอาวุธปืนระดับสูง ไหนจะเรื่องการตัดสินสถานการณ์ก่อนหน้านี้อีก เขาจะต้องเป็นมือปืนที่ดีแน่นอน มือปืนอย่างนั้นหรอ ฉันว่าเขาน่าจะปลุกพลังวรยุทธ์โบราณได้แล้วนะดูจากพละกำลังและความเร็วก็รู้แล้ว ไหนจะเรื่องที่ฝึกฝนกำลังภายในแล้วปลดปล่อยมันออกมาได้อีก ต้นกล้าที่ดี ต้นกล้าอันยอดเยี่ยม พวกเราจะต้องชักชวนเขาให้มาเข้าร่วมกับกองทัพให้จงได้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงต่างเอ่ยปากชมเชยและแน่นอนว่าเป้าหมายของพวกเขาก็คือฉินเฟิง เมื่อเห็นถึงฉากนี้หลี่เหยาเหยาก็บังเกิดความรู้สึกว้าวุ่นเพราะวัยรุ่นคนที่ว่าคือคนคนเดียวกับที่ช่วยชีวิตตนเอาไว้นั่นเอง เพียงแต่หลี่เหยาเหยายังไม่ทราบถึงชื่อของเขาเลย พบข้อมูลการตรวจสอบ คนคนนี้เรียกว่าฉินเฟิงแต่ว่า แต่อะไรมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับข้อมูลอย่างนั้นหรือ ที่จริงแล้ว เขาคือหนึ่งในกลุ่มคนที่เพิ่งจะถูกฉีดยากระตุ้นเข้าไปในปีนี้ซึ่งหมายความว่าเขาปลุกพลังให้ตื่นขึ้นได้อย่างมากที่สุดก็คือเมื่อ สิบสี่ วันก่อนเท่านั้น ว่าไงนะ อัจฉริยะเขาต้องเป็นอัจฉริยะแน่นอนลี่เหยาเหยาเองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันเมื่อได้ยินเรื่องนี้ในสมองเริ่มขบคิด เขาเรียกว่าฉินเฟิงงั้นหรอ การดำรงอยู่ที่สามารถสำแดงพลังได้มากมายขนาดนี้ทั้งทั้งที่ได้รับยากระตุ้นเพียงไม่นานนับว่าเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง เพียงแต่เธอยังไม่รู้ว่าต่อจากนี้ไปเขาจะเลือกเข้าร่วมกับทางทหารเลยหรือว่าจะไปเรียนต่อกับสถาบันระดับที่สูงกันแน่ แต่เธอหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เขาจะเข้าร่วมกับทางสถาบันเพราะในกรณีนี้เขาจะได้กลายเป็นรุ่นน้องในสถาบันของเธอ เหยาเหยานั่นเธอกำลังเหม่ออะไรอยู่เสียงของนักบวชเต๋าดังขึ้นในหูของหลี่เหยาเรียกเธอตื่นจากความฟุ้งซ่าน อะขอโทษค่ะ แต่ก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่หรอกที่เธอจะตกใจเพราะเพิ่งจะเคยเห็นฉากแบบนี้เป็นครั้งแรกใช่ไหมแต่ก็ดีแล้วนะ เพราะต่อไปในอนาคตเธอจะได้ชินกับยมันยังไงล่ะ ค่ะอาจารย์ ทว่าในเวลานั้นเองเสียงสัญญาณเตือนในฐานก็ดังขึ้นอีกครั้ง ฉินเฟิงที่อยู่ในแนวหน้าของสนามรบไม่ทราบว่าเขาได้ดึงดูดความสนใจจากผู้คนจำนวนมากแต่เขาก็ทราบดีว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะต้องมีคนจากทางกองทัพเปิดใช้งานกล้องในสำนักงานใหญ่แน่นอน ในกรณีนี้เองฉินเฟิงเลยต้องแสดงออกไปให้เป็นธรรมชาติอย่างน้อยเขาก็ไม่เปิดเผย ability ธาตุมืดของตัวเองกระทั่งพลังพิเศษที่สองซ่อนเงาของเขาแม้จะเหมาะสมกับสถานการณ์แต่ฉินเฟิงก็ไม่คิดจะใช้มัน วี วีคำเตือน คำเตือนสิ่งมีชีวิตระดับราชันสัตว์ร้ายปรากฏตัวขึ้นห่างจากตำแหน่งในปัจจุบันของคุณ เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เมตรได้โปรดหลีกเลี่ยงมันโปรดหลีกเลี่ยง ฉินเฟิงก้มลงมองอุปกรณ์สื่อสารในมือของเขาเครือข่ายระดับภูมิภาคได้ออกประกาศข้อความว่าราชันสัตว์ร้ายได้ปรากฏตัวขึ้น ในช่วงเวลานี้ผู้ใช้พลังพิเศษรอบตัวเขาพลันตกตะลึงเริ่มทยอยถอนตัวกลับมายืนอยู่หน้ารั้วรวมกลุ่มกันต่อกรกับเหล่ากองทัพหนูยักษ์ย้าย ขีปนาวุธถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ยิงได้ เสียงหึ่งหึ่งดังออกมาจากภายในฐานสามขีปนาวุธขนาดใหญ่พุ่งผ่านช่องว่างมิติและโค้งลงตรงพื้นดินที่ห่างไกลออกไป ตูม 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 สามขีปนาวุธระเบิดออกบนหน้าจอห้องสำนักงานใหญ่ฟุ้งไปด้วยควันขาวมิอาจมองเห็นได้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ในระหว่างการตรวจสอบประกาศแจ้งเตือนก็ดังขึ้นอีกครั้ง คำเตือน คำเตือน สิ่งมีชีวิตระดับราชันสัตว์ร้ายได้อยู่ห่างจากตำแหน่งในปัจจุบันของคุณห้าร้อยเจ็ดสิบสองเมตรได้โปรดหลีกเลี่ยงมันโปรดหลีกเลี่ยง มันประชิดเข้ามาแล้ว ไปเตรียมปืนใหญ่เลเซอร์เดี๋ยวนี้ เสียงของลีเหวินตะโกนมาจากประตูกลางวินาทีนั้นได้ยินถึงเสียงของจักรกลดังกึกกอง ปรากฏป้อมปืนเลเซอร์ขนาดสูงใหญ่กว่าห้าเมตรจากนั้นเป้าหมายก็ถูกล็อก ปืนใหญ่เลเซอร์นี้ทรงประสิทธิภาพเป็นอย่างยิ่งเพียงแต่ข้อเสียของมัน เห็นได้ชัดว่าก็คือเป็นไปไม่ได้ที่จะฝืนลากเพื่อหลบเลี่ยงอุปสรรคตรงหน้า ไม่สามารถยิงเป็นเส้นโค้งได้จำต้องยิงเป็นเส้นตรงเท่านั้น ในระยะห่างออกไปไกลกว่าห้าร้อยเมตรแม้สายหมอกและสายฝนจะบดบังวิสัยทัศน์หากแต่คุณก็ยังสามารถมองเห็นร่างของหนูยักษ์ย้ายที่มีขนาดตัวสูงถึง สองถึงสาม เมตรและยาวกว่า สี่ถึงห้า เมตรได้อย่างง่ายดายอยู่ดี ขนของหนูยักษ์ย้ายตัวนี้คล้ายสีของเหล็กกล้าแต่ส่วนหนึ่งของมันปรากฏร่องรอยถูกเผาไหม้เป็นสีดำคล้ำเผยให้เห็นถึงผิวหนังบางส่วนดวงตาของมันสาดประกายสีแดงเลือด เห็นได้ชัดว่าสภาพของมันในปัจจุบันเกิดจากอำนาจทำลายของขีปนาวุธเมื่อครู่นี้ อย่างไรก็ตามขีปนาวุธทั้งสามนั้นเป็นการระเบิดโจมตีแบบกระจายเลยไม่สามารถหยุดฝีเท้าของศัตรูได้ตรงกันข้ามกลับทำได้แค่เผาขนของหนูยักษ์ย้ายระดับราชันเท่านั้น เท่านี้ก็ชัดเจนแล้วว่าความแข็งแกร่งของหนูยักษ์ย้ายทรงพลังขนาดไหน หึ่ง วี จากป้อมปืนเสียงหวีดแหลมดังขึ้นบังเกิดประกายรังสีแสงสีขาวประตูออกมาพุ่งระเบิดเป็นเส้นใยแสงปะทะเข้าใส่หนูยักษ์ราชันที่อยู่ห่างออกไปไกลกว่าสามร้อย เมตร วินาทีต่อมาก็เกิดเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้น ผู้ใช้พลังพิเศษที่อ่อนแอบางคนรู้สึกได้แค่เพียงว่าหูของพวกเขาอื้ออึงได้รับผลกระทบจากรังสีความร้อน ในหูคล้ายถูกเขย่าจนมีเลือดไหลซึมออกมาอย่างกระทันหัน สักพักหนึ่งเส้นใยแสงก็เริ่มหดหายบ่งบอกชัดว่าปืนใหญ่เลเซอร์หมดพลังงานลงและหากจะใช้งานมันอีกครั้งจะต้องให้เวลาสะสมพลังอย่างน้อยครึ่งนาทีทว่าขณะเดียวกันราชันหนูที่อยู่ไกลออกไปก็เริ่มมุ่งตรงบุกตรงเข้ามาอีกครั้งแล้ว ไม่ถึงสิบวินาทีต่อมาราชันหนูก็ย่นระยะใกล้เข้ามาจนสามารถเห็นถึงร่างของมันได้อย่างชัดเจน ในเวลานี้อุ้งเท้าหน้าของมันไม่มีหลงเหลืออยู่อีกต่อไปตามตัวส่วนใหญ่ได้รับบาดเจ็บสาหัสทว่ายิ่งสัตว์ร้ายได้รับบาดเจ็บเท่าใดมันก็ยิ่งคลุ้มคลั่งระเบิดความดุร้ายออกมาได้มากเท่านั้น ฉินเฟิงอยู่ห่างจากราชันหนูออกไปเพียงสามสิบ เมตร จี๊ดจี๊ดจี๊ดราชันหนูเหมือนกับจะตระหนักได้ว่าบางสิ่งที่ทำร้ายมันซ่อนอยู่เบื้องหลังรั้วไร้มันจึงเริ่มวิ่งเข้าไปกระแทกประตูอย่างแรง รีบหยุดมันไว้ ปัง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  เครื่องจักรพ่นกระสุนไม่หยุดยั้งหากแต่เมื่อยิงออกไปกระทบกับขนของหนูยักษ์ย้ายทุกกระสุนล้วนกระดอนออกมิอาจสร้างความเสียหายให้แก่มันตรงกันข้ามกลับกระเด็นไปโดนฝ่ายเดียวกันสร้างบาดแผลให้แก่คนอื่นๆแทน มือปืนทุกคนหยุดยิง ลีเหวินตะโกน แต่หลังจากมือปืนหยุดยิงแล้วแท้จริงกลับไม่มีผู้ใดเลยที่กล้าจะก้าวออกมาข้างหน้า เพราะอำนาจและแรงกดดันของราชันสัตว์ร้ายมันมหาศาลเกินไป ปัง ราชันหนูกระแทกประตูทางเข้าเสียงสนั่นกระทั่งหอรักษาการที่อยู่ใกล้เคียงกับพลอยโดนลูกหลงพังทลายลงไปด้วย ช่วงเวลาที่ทุกคนกำลังหมดหวังกำแพงดินหนาสูงสองเมตรก็ผลุบขึ้นมาหน้าประตูอย่างกระทันหันปิดกั้นราชันหนูเอาไว้ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีลูกไฟขนาดเท่าอ่างล้างหน้าปรากฏขึ้นเช่นกันลูกไฟทุ่มเข้าใส่บาดแผลเดิมที่เกิดจากขีปนาวุธบนร่างกายของราชันหนู ด้วยการโจมตีนี้ถึงกับทำให้ราชันหนูซวนเซ่โดยตรง จี้ ราชันหนูโกรธจัดมันหันขวับไปเบื้องหลังหันเหทิศทางพรวดตรงเข้าหาตำแหน่งที่ลูกไฟลอยมา ในความเป็นจริงแล้วมิใช่แค่เพียงราชันสัตว์ร้ายเท่านั้นที่ถูกดึงดูดความสนใจแต่ฝูงชนทั้งหมดต่างก็มองไปตามทิศทางดังกล่าวเป็นสายตาเดียวเช่นกัน ฝากทุกคนกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Ma Fang Si นะคะ